โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ วันนี้เรามาที่บ้าน อะไรเนี่ยอำเภออะไร
ครับบุญเลิศครับ
ฮะสองพี่น้องครับ
คุณบุญเลิศสองพี่น้อง
คุณบุญเลิศ
อ่าครับบริ
<laughs> นี่ลูกค้าครับลูกค้า
บริการดีครับส่งมืดแค่ไหนก็มาครับนี่โอ้โหมาทางไกลไปเลยครับโอ้โห
โอเคครับเดี๋ยวจะทดสอบเตาเลยนะครับ
ครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป เตา ส่งเตานะครับ ส่งเตาขนมครก รุ่นสแตนเลสสองหัวเตา ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ ก็เป็นลูกค้าเก่าคุณบุญเลิศนะครับ เป็นนักดนตรีนะครับ อยู่ที่บางแม่ไม้นะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ครั้งที่แล้วสั่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับ สั่งไป คู่หนึ่งนะครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวแบบคู่นะครับ ปรากฏว่าไปแล้วขายดิบขายดีครับทำไม่ทันนะครับทำไม่ทันก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นแบบคู่เหมือนกันนะครับ ก็เราก็ คุ้นเคยกันนะครับ ก็เลย เอาไปส่งให้กลางคืนเหมือนเดิมเวลาเดิมนะครับ แล้วก็ไปส่งให้นะครับ คลิปนี้ก็เลยเอามาให้ ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณบุญเลิศนะครับ และคุณอ้อยนะครับ ที่กรุณามาอุดหนุนร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับ ก็ดูสิ่งละอันพละน้อยนะครับ คุณลูกค้าถ้าสนใจก็โทรตามเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะครับ เชิญครับ
สองเตาได้ได้วันเท่าไหร่
ก็ ตอนแรกแรกๆก็ได้เจ็ดร้อยแปดร้อย
คนมาซื้อทีรออีกนานเลย
นะ
ชุดแรกเอาไปนี้อีกรออีกนานเลย
ขาดทุนแล้วก็ได้หกเจ็ดร้อย
อื
วันแรกที่ไปขาย
ม
แล้วก็ดีมาเรื่อยเรื่อย
โอ
พอ้คนรู้แล้วอ่ะ ก็จะมากัน
มีกี่เจ้า มีเจ้าเดียวอ่ะ
เจ้าเดียวเลย
เจ้าเดียว
ว้าว
ไม่มีใครขาด
พอสี่โมงก็เลิกแล้ว พอจะวอร์มเตาให้มันเย็นกลับบ้าน
เฮียให้มันเสร็จก่อนดีกว่า
อืมได้ได้ได้
เอาเป็นบางช่วงเนาะ มันมองไม่สวย
นี่
นี่นี่ถ่ายนี่ถ่ายที่
อ่า
เดี๋ยวขอถ่ายเตาก่อน
ก่อน
ถ่ายตาม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาหาคุณบุญเลิศอีกครั้งหนึ่งแล้วครับใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
บุญเลิศนะครับนี่ครับเตาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับกิจการดีขึ้นนะครับก็เลยใช้วิธีต่อตรงนี้นะครับ
อ่า
นี่ต่อตรงนี้นะครับ
ตอบง่าย
อ่าถอดถอดง่ายนะครับก็เพิ่มมาอีกสองเตาเป็นสี่เตา
ครับ
นะครับ
ขยายกิจการอ่า
เป็นหัวสกายายกิจการ
<laughs> ขายดีมากครับเพราะเตาเขาดีด้วยครับ <laughs> เตาสแตนเลสของแท้ครับ
อ่า
ดีมากเลยเลยต้องสั่งเพิ่ม
นี่ก็ขอบพระคุณมากเรามาส่งถึงที่เลยนะครับ
ครับ ครับไกลๆแค่ไหนมืดค่ำแค่ไหนมาครับตลาดไทยแก๊ส
จ้า ขอบพระคุณมากนะคร
<laughs> ครับครับขอบคุณคัรับ
บขอบพระคุณมากนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะสั่งอีกสองเตาครับรวมเป็นวงกลมเลย
ครับ <laughs> ล้อมเลยครับ
ล้อมเลยครับ
แปดเลยตอนนี้
โอ เคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ก็เอาไปพอละแค่นี้อ่าถ่ายให้ถ่ายกันพอละ ผมเปิดดิ
อ่า
อ่านี่ครับมันเป็นอย่างนี้
เลือกดูได้เวลาแล้วนะ
อ่า
อืม
เราถ่าย
นี่ครับสี่เตา
แล้วตอนไฟลอยได้ยังพอไฟลอย
ได้ได้ได้
ได้แล้วไฟลอยคือถ้าไฟลอยก็หมุนเข้า
ได้แล้ว หมุนเข้า
ถ้าไฟแดงก็หมุนออก นะครับ นี่ทีนี้เรามาเช็ครั่วนะ นี่ครับ
เนี่ยไม่ต้องหรอกเสียว
อ่าเช็ครั่วเช็ครั่วเช็ครั่ว
ไม่รั่วครับไม่รั่วครับแน่น
ดูนี่ดูนี่ครับอย่าทำ
เดี๋ยวเด็ก
ไม่รั่ว
ตามผมนะครับอย่าอย่าทำตาม
ไม่รั่ว
ไม่แนะนำ
แต่นี่
ต้องคนที่ชำนาญเท่านั้นแต่
ใช่ใช่ชำนาญแล้ว
โอเค
ครับ
เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้เก็บร้านนะครับเก็บร้านเก็บร้านปิดเตานี้เรียบร้อย
เก็บลา ครับ
ทีนี้ครับ
ถอดออกเลย
แยกเลยแยกเลยใช่ไม่หมุนนะ
ปึ๊บนี่แยกได้แล้ว
แยกได้แล้วครับอ่า
สะดวกขึ้นเยอะ
สะดวกสบาย ฉลาดเลยนะไม่ยอมเอาเตาเก่าเนี่ยผมงัดจนขึ้นมานี่เลยมันไม่ยอม
ไม่เป็นไร